มาสวัสดีครับวันนี้เรากลับมากันกับ เกมที่ทุกคนเรียกหานะครับก็คือ Human: Fall Flat กับโหมดซ่อนแอบนั่นเองครับผม พูดหน่อย
เย้วู้
นะครับวันนี้เรามาเล่นทั้งหมด 6 คนนะครับมีใครบ้างเอ่ยเอาผมก่อนก็แล้วกันผมอัศวินรัตติการครับผมคือเบนนะแบ็กแมนเอง
อืม
ส่วนผมก็ฮักเองครับก่อนเอง
หน้าตาจิ้มริมนี่มัน <laughs> ไม่น่ากลัวเลยอ่ะคนต่อไป มึงอะตีมเชี่ยอะไรเนี่ย
ครับผม ไปชุดหนังม่อนนะครับผม
ใช้ชุดนั้นอ่ะเนี่ยใคร
อ่า เจอรี่เองค่ะแป้งค่ะ อ่า
เมนเทน <laughs>
ข้ามไปมึงก็ ข้ามไป ไอ้หมิวนี่ข้ามไป นะคะนะคะนะคะเชี่ยอะไรเนี่ย
นะ นะ เบนเทน
เอาเพื่อน
กูลบไปเองออกก่อนกูไม่ต้องเล่นด้วยนะ
หน้าแม่ง
ไล่คนถ้าใครนะงัวแต่เต้นนะ
หันหลังอยู่
น็อก
เหมียว เทมมี่เองจ้ะเทมมี่เองจ้ะสวัสดีจ้ะ มั่วมั่ว
หน้าตาแม่งคล้ายกันชิบหายเลยกับกูเนี่ย
มั่ว มั่วมา
มาผมจะมาเกริ่นกติกาก่อนนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้เลยนะครับอย่างเช่นไดมอนด์กับหมิวนะครับที่ไม่รู้กติกาการเล่นซ่อนแอบของเรานะครับก็คือหนึ่งคนจะเป็นผู้ที่ไปหานะครับ <laughs> จะยกกันเล่นทำไม ก็คือคนที่จะต้องไปหาคือเราจะต้องให้ไปอยู่ในบ้านหลังนั้นเห็นไหมเห็นบ้านไหม
อ๋อบ้านเล็กๆนี่เอง
ถ้าใครบอกไม่เห็นนะกูจะแบบ
โอ้
<laughs> โอ้หัวโขกอ่ะบ้านหลังมันเริ่มใช่เราไปอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วก็นับ1
บ้าน
ถึง 200เราบอกเวลาไม่ร้อยละ
อ๋อ
200เลยเหรอ
มันเดินไม่ทัน
อ๋อ
อ่ะ150อ่ะต่อให้ไปอยู่ในนั้นใช่ไหมนับ150แล้วก็ออกมาหาคนสมมุติว่ากูเป็นใช่ไหมแต่ว่ากูไม่ได้เป็นนะ
ไอ้
กูนับถึง150แล้วกูรอกูจะไปแล้ว150แล้วออกมาปุ๊บแล้วกูเจอมึงเป็นคนแรกใช่ไหมมึงก็ต้องเป็นลูกสมุนกูแล้วก็มึงก็ต้องไปหากับกูอีกหาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบทุกคนเงี้ย
โอเค
แล้วคนที่เจอเป็นคนแรกคนนั้นต้องเป็นในตาถัดไป
อ๋อ
เข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ
ดีถ้าบอกไม่เข้าใจเลย
เมื่อกี้ว่าไงนะขออีกรอบหนึ่ง
<laughs> ไม่ต้องเล่นแล้วออกไปอ่ะเรามันพิมพ์ได้ไหมเกมเนี่ยพิมพ์ได้
แล้วไปสุด
พิมพ์ได้พิมพ์ได้
พิมพ์ได้เนี่ย เอา1กับ2อ่ะใครแตกต่างคนนั้น เป็น
โอเค
1กับ2นะ
ได้
นับ1ถึง3
มันกดพิมพ์ยังไงอะ
กดตัวทีกดตัวที
กดทีทีที
1 2 3ใครไม่พิมพ์วะใครพิมพ์เหมียวเชี่ยเลยนะมึงมีน้ำเชี่ยเลยนะไอเด็กเป็นอะไรมึงก็เป็น
อะไรพี่
เทมนี่แตกต่าง
เอาพี่
มึงไม่เป็นเลยเข้าไป
ไม่เหมียว
นี่ไง
ไม่ต้องเหมียวเลยมึงเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เอาแอบ
เอาไปยกแม่งเลยประตูไม่มีเหรอวะประตูไม่มี
เพื่อนเพื่อนมาแล้วเพื่อน
ไม่ต้องแอบดูเลยแอบดูไปอีกรอบเนี่ยนับ1ถึง150 มึง
ไปไหน
ไปไหนดีวะ
ไปมึงไปมึงอยากไปไหนมึงไปเลย
ไปไหนดีวะ
ห้ามแอบดูนะ
ที่อันตรายสุดคือที่ปลอดภัยที่สุดขับรถไปกันไหม อุ้ย
อะไรนะใครรู้นะ มึงนับหรือยังเนี่ยกูจะรู้ไหมเนี่ยว่าไหมเนี่ย
เออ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  เออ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 
เฮ้ยเฮ้ย
ผมนับแล้วตอนเนี้
เฮ้ยเฮ้ย ดี
นับด้วยเพราะกูไม่รู้
ยผมนับแล้ว
อุ้ย
ถึง 142 แล้วเนี่ย
เฮ้ย เลิศเลิศเลิศ
ใกล้เหี้ยละ
143 144 145
เออก่อยก่อยก่อย
เออเดี๋ยวกูเนี่ย
เอาจนกว่าทุกคนจะซ่อนเสร็จอะจนกว่าทุกคนจะซ่อนเสร็จ
เออตาแรกเหรอให้เหรอ ไอ้เชียมอนมันยากว่ะ
เฮ้ยเห็นเดอะฮักวิ่งอ่ะ
ไม่เดี๋ยวฮะ
ฉันรู้ว่าคือแกอยู่ข้างบนนะ
อ่ะได้ละ
พี่เบนผมเจอปุ่มอะไรก็ไม่รู้เว้ยพี่
อย่าไปกดมั่วนะ
จับไหล
เอายังเหมียว
เอาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอเค
โอเค
อ่ะพร้อมละพร้อมละ
เหมียว แกอยู่ไหนกันนะ
จับ
เบนมันอยู่ไหนวะเบน
อยู่ใกล้มึงเนี่ยกูบอกเลย <laughs> กูกำลังจับตาดูมึงอยู่โอ้ย
ที่ว่า
มัน
เธอเธอเธอ
เฮ้ย
ไม่ใครเป็นกล้องวงจรปิดบอกด้วยนะ
อยู่ไหน
มา
ไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่
นี่กูนี่กูนี่
นี่
ทุกคนเขา panic อะไรกันวะผมยังไม่เจอใครเลยเนี่ย
ก่อนว่าก่อนต้องไปอยู่ที่อื่นดีกว่า
น้องแมวกำลังไปที่เรือไปที่เรือใหญ่ไปที่เรือใหญ่
เราก็ปลอดภัยได้
น้องแม่กำลังขึ้นลิฟต์แบบ slow motion
ใหญ่
โอ้ยแมวมือติดช่วยด้วย แมวมือติดเหมียว ชิบหายแล้วแมวมือติดแมวออกไม่ได้เอ๊ะ ไม่ขึ้นก็ได้ลิฟต์เนี่ยบ้าจริง
เดี๋ยวกูดูด้านนู้น
โอเค
เบนเทนเบนเทน
มึงเห็นอะไรดำตะคุ่มตะคุ่มบอกเลยนะเมื่อกี้ดังๆเลยนะ
คิดเลยอ่ะ
หมิวตาหน้าพวกเราไปตรงนั้นกันดีกว่าเพื่อน
โอเคจัดไป
อยู่ไหนกันนะเหมียว
เออ
ขอดมกลิ่นก่อนขอดมกลิ่น
มองไม่ทันว่ะ
ฉันบอกว่าแถวนั้นจะวุ่นวายเป็นพิเศษเลยนะ
ขอดมกลิ่นก่อนใช่เปล่า
ว่าภาษาอะไร
กูกำลังจะอ่านไปบอกมึง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เดินเข้ามาแล้ว
ขยับขยับขยับ
ว้า
เร็วเร็ว
เอาละพี่ม่อนพี่เบนพวกเจ้านั่นเป็นสมุนของพวกเราแล้ว
เร็วขยับอีกขยับอีก
เหมือนจะอะไรเมื่อกี้ยกนะเห็นแล้วครับนะ
เอ้ย เฮ้ยระวังขวาซ้ายขวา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 
กูโดนจับแล้วและกู
จับไว้
จำได้ด้วยนะว่าใครทำอะไรเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเร็ว
เหมียวอยู่ไหนกันนะเหมียว
กลายเป็นดัก
เหมียว
เฮ้ยเพื่อนเชื่อกูเพื่อนเชื่อกู
ไม่ได้นั่นแบบ นั่นแบ็คแมน
เชื่อกูเชื่อกูเชื่อกูเชื่อ
นั่นแบ็คแมนว้า
แต่ว่าพี่โอ้โห
มีคนออกมา
ไปถูกเกิดเนี่ย
โอ้แป้ง เจอแป้งแล้ว
อ๋อหนูก็ตั้งหาต่อใช่ไหม
ใช่
อุ้ย อ่า
ตอนนี้คือเหลือกี่คนแล้วเนี่ย
ที่นี่มีเอเลี่ยนปลา
เหลือ ไอ้ห
เฮ้ย
มิวกับมึงอ่ะ
ยายคุกกี้
อ้าวแย่แล้วก่อนรู้สึกว่าที่มันไม่ค่อย
เจอแล้ว แป้ง
ไปนะ
ปลอดภัยเท่าไหร่
เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆไหม
เฮ้ย
ผมก็เห็นอะไรแวบๆเหมือนกันอ่ะ
เห็นอะไรแวบๆอยู่หลังกล่องนี่ไหมบอล หลังกล่องเนี่ยมึงดักคนละด้านเลยมึงดักด้านโน้นเลย
จะจับไว้คามือเลย
อ้าวไปไหนวะ
ไปไปแล
เอ้อ
ว
เมื่อกี้มันเห็นแล้วอ่ะ
หลบเนี่ย
เมื่อกี้มันเห็นแวบๆน่ะ
เหมียว
ก็นะก็ตอนที่ตกลงมาคือตกโลกแล้วก็พรึดหายไปเลย
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่ฉันจำเดอะฮักได้นะว่าอยู่ในบ้านน่ะ
ใครอยู่ในบ้าน
ไปหาก่อนกันดีกว่า
จำปิดเปล่าจำปิดเปล่า
ใจเกเรกำลังเดินมา
เฮ้ย
เหมียว
มันเห็น
เฮ้ย
ว่ามันอยู่แถวนี้ว่ะ
อุ้ยน่ามีใครอ่ะแบ็คแมนแบ็คแมน
กูว่า มันต้องเห็นมุมสูง
มาใจเกเรแบ็คแมนเดินมากับใจเกเรขึ้นที่เดิมละบายบายจะขึ้นรถไฟกันเหรอคะคุณพี่
ไม่หรอกนะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยน่าตกใจว่ะ
จะขึ้นรถไฟกันเหรอ คุณพี่โยกคันโยกอะไรกันอยู่อะคะพี่
เฮ้ย
อยู่ไหนอะ
มันก็เดินมันไม่
โอ้
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นมันลงมาตรงป่องแล้วมันหายไปเลย
เฮ้ยใครทำบ้านกังหันอ่ะใครอยู่แถวบ้านกังหันอ่ะ
บอก บอกแล้วแปลงร่าง
เฮ้ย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 
เอ้ยคืนไหนแล้วอ่ะเอ้ยคืนมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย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 
ต้องเข้าไปดีนะเราจะขับรถหากัน
ขับรถคุณพี่ขับรถอะไรกันอะคุณพี่
ขับรถล่านาย
ใครขับรถกันอ่ะ
โอ้ยเห็นมากโคตรฟูลเฮดดี
ไอ้ก้อนอยู่ไหนไอ้ก้อนอยู่ไหน
เฮ้ยมันมุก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 
มันมูฟอะขึ้นจิงช้าสวรรค์มองแล้วกันเนาะ นั่นไงไอซีแล้วเขียวๆตรงนู้นนู้นนู้นทุกคนทุกคนทุกคนนู้นนู้นมันเด้งมันเด้งมันเด้งขึ้นไปมันเด้งขึ้นไป
มึงทำอะไรอยู่ตรงเครื่องดีดอะก้อนเหมียว
เหรอ
อ้า ไอ้ก้อนแหม
เหมียว เหมียว
เบน
มาแล้วไปอยู่
อ้าว
เจอแล้วใช่ไหม
แล้ว
เจอแล้วพี่เจอแล้ว
เย
เออ้ถือว่าเจอแล้ว
ครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้วแล้วใครเจอใครคนแรกอ่ะ
อ่ะจริง
ผมเจอพี่อะคนแรก แกนั่นแหละ
โอเค
มาเพื่อนเพื่อนอันนี้
ผมจะนับ1 ถึง 159
ไปไหนกันดีเพื่อนเพื่อน location ดีดี
นี่ตรงที่นัดกันไว้
รอ เราด้วย
1 2 3 4
เอาไว้
กูอีกนานแหละ
5 6
คานไปยังทัน
นี่
8 9มึงมาเข้ามานะเชี่ยอะไรเนี่ยมึงออกไป
นี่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 
เหมียวเหมียว
เดี๋ยวเชี่ยอะไรออกไป
เออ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 
กูถึงนับถึงเท่าไหร่เนี่ยกูต้องนับใหม่อีกเนี่ย
เดี๋ยวรออันไหนรออันใหม่ เอ้ย
พี่เบน พี่เบน
อะไร
ไอ้ดัน
มึงไปแอบไอ้สัตว์กูจะเอามึงคนแรกนะ
เหมียว
เออเออไปด้วยไปด้วย
กลุ่มมาดิครับกลุ่มมาดิครับเหมียว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
อย่าเพิ่งปล่อยนะอย่าปล่อยมือนะอย่าปล่อยมือนะ
8 9 20นั่งดูทีวี
ที่ไหนใครอยู่ไหนกันเนี่ย
อ่ะมาช้าจังอ่ะ
อ๋อ
เร็วๆสิ
7 5 8 9
มานี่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 
9 10 5 3 4 5 6
เฮ้ย
เพื่อน
นี่โอ้เรามาพักร้อนกันดีกว่าพักร้อน
110 101 102 103 104 105
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
101 102 104
พักร้อนพักร้อนพักร้อน
121
เราด้วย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 
ดึงไว้ดึงไว้
เออ
ดึงไว้
125 126 127 128 129
ดึงไว้ดึงไว้
130 131 132 133
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ว้าย
134 135 136
เฮ้ย
138
เข้ามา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 
139 140 141 42 143 144 145 146 147 148 149 150 ครบแล้ว
ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง
ปิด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 
จะออกไปแล้วนะ ไปแล้ว
ดึงไว้ช่วยกันดึงช่วยกันดึง
อยู่ไหน
หมิวมาช่วยดึง
ไอ้รอบนี้มันเสียงมันค่อนข้างมีความสามัคคีกันจังวะ เดี๋ยวนะ
เขาเดินมาแถวโรงเครื่องจักรแล้ว
ไอพี่ทำอะไรหลังรถอ่ะพี่ผมทำอะไรหลังรถอ่ะเหมียวทำอะไรหลังรถอ่ะเหมียว
หลังรถไหนวะ
เฮ้ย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 หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่างสองมือสองมือ
เฮ้ยไม่
เฮ้ยเขาไปแถวบ้านแถวหิมะแล้ว
เฮ้ยมีกล้องวงจรปิดว่ะ
เฮ้ย
ผมนี่แหละกล้องวงจรปิดชั้นดีแต่ผมไม่บอกหรอกผมอยากจะเก็บไว้สนุกคนเดียวอะ
ไม่ได้การละ ผมต้อง เตรียมลี้ภัย เตรียมลี้ภัย
ใครทำอะไรหน้าบ้านนะครับใครทำอะไรหน้าบ้านนะครับนี่
ดึงไว้ดึงไว้
เมื่อกี้กูได้ยินเสียงกรุบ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 แล้วกูก็มองไปทางบ้านแล้วกูก็เห็นประตูเลื่อนออกมาจากนั้นมันก็มีมือกูลงเอื้อมปิดประตู อย่างเหี้ยเลย
ไอ้เออ
แล้วเราดึงดึงดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
ดึงดึง แน่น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 
เห็นพี่เห็นวิญญาณป่ะพี่วิญญาณมือเอื้อมมือมาปิดอะ
ตาฝาดเบนนี่มันเป็นบ้านผีสิงหรือเปล่า
บ้านนี้
อ๋อ
เจอผีด้วย
ดึงดึง
ดึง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 
ดึงดึงหน้าต่างไว้แป้งแป้งดึงให้ตัวลอยเลย
ได้เอง
ลี้ภัยลี้ภัยลี้ภัย
หมิวมาเลยหมิว เจอแล้วแป้งด้วย
ออกไม่ได้ออกไม่ได้ พบเจอเอเลี่ยน
ไม่ทราบว่าน้ำประปาไหลไหมครับ น้ำประปาครับ มาเลย
ช่วยช่วยด้วย
เบนมาช่วยเบนมาช่วยดึงก่อนเบนเดี๋ยวมันเข้ามาได้
โอเค ช่วยเร็ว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  เชี่ยอะไรเนี่ยมึงมาช่วยกูหาเลย
ไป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 หาเหยื่อ
กูว่าแล้วมีความสามัคคีกันกูต้องอยู่ที่เดียวกัน
โอ้ยโดนกันไปกี่คนแล้ว
เอาละ แมวดำกับเดอะฮัก
โอ้ยเดินเป็นแก๊งเลย
ไปไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นนะ
จะต้อง โดนคนสุดท้ายว่ะ
มาที่เดียวได้สามคนเลย
เฮ้ย โอ้ I see I see
ไหน
ไหน
พูดอย่างนั้นแหละไม่มีหรอก
โอ้ย
ไม่รู้จริงที่หว่า
ผมว่าผมจะต้องโดนคนสุดท้ายแน่เลยว่ะ
มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เก่งขนาดนั้นเลยพี่แต่แป๊บนึงนะแม่ผมเคาะประตูอ่ะเดี๋ยวผมขอเดินไปดูแม่ก่อน
ขับรถกันเถอะ
ไอ้เขาเดินกันมาแล้ว
อุ้ย
ไอ้
กลับมาที่เดิมวะแอบที่เดิมกูวะที่กูนับหรือเปล่าอันแน่ เป็นมุกเดิมเหรอไม่ได้ไม่ใช่วะ ยังจะมีหน้ามาขับรถเล่น ไม่ช่วยกันหา
อืมไปล่าเป็นกำนัน
ดูดิ เออ
สำรวจได้คนสำรวจทั่ว
ไม่ได้วะแม่งที่นิดเดียวเปิดไม่ได้
ไม่ใช่เหรอ
มาแล้ว เผาบ้านไหมจะได้รีบหา
ประมาณให้มันออกมา
จะบอกเลยครับคุณตำรวจ
โอ้
ผมไม่ได้พกยาอะไรเลย ครับเป็นผู้บริสุทธิ์
มีปะวะ
นู่นนู่น
แต่ว่าฮักไม่ควรอยู่ตรงนี้ฮักควรไปแล้ว
มึงไม่เจ็บคอเหรอ
แต่ว่าเดอะฮักมัน
มึงไม่เจ็บคอไอ้ก่อน
ตัวเขียวๆมันจะอยู่ในพุ่มไม้ก็ได้
เฮ้ยพูดอีกก็ถูกอีกหมิว
เอ้ย
ใช่ไหม
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เปล่าใช่เหรอใช่เหรอ
ไม่มีหรือมันเกาะบนเพดานนะเพดาน
เป็นตุ๊กแกอะเกาะเพดานอยู่อะ
เอ้ยฮักไม่พิสดารแบบนั้นหรอก
เฮ้ย มันไม่เสียงไม่ได้งอนนะ
เพราะว่าก่อนเป็นฮัก
เฮ้ยกลับมาก็ยังไม่มีใครเจอผมหรอวะเนี่ย
เฮ้ยแมวอยู่ไหนเมียว
ไอ้ก่อนไม่เจอเลยมึงยังไม่เจอเหมือนกันอ่ะ
ตรงนี้มี
อะไรกันครับเนี่ยทำไมคนหาเขากากกันเนี่ย
แมวต้องรอด้วยอาหารแมวเมียว
เข้าใจ
พูดแบบนี้ได้ไงวะ
เอาขนมแมวเรียไหม
เหมียว เหมียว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 
เมียว ขนมแมวเรียไหม
บึ๊บ
ก็มาดิครับก็มาดิครับเจ้าหนู
ตอนนี้คือแบบฮักเดินเล่นอ่ะตอนนี้ฮักเดินเล่นแบบสบายมากเลยชิว
อยู่ไหนกันวะ เป็นชิงช้าเช็คยัง
เอ๊ะ
มันอยู่บนต้นไม้ปะ
ไม่รู้อ่ะกู
บนต้นไม้ปะ
อยู่แถวรถไฟ
อืมสนุก
ต้นไม้มันปีนขึ้นได้หรอ
น่าจะได้นะพี่แบบไม่ค่อยไต่พี่ มันเดินเล่นมันต้องเดินที่กว้างๆแน่ๆเลย ใช่ไหม
กว้าง
เฮ้ยไม่ใช่สิตรงนี้ไม่มี มันจะเดินได้บนหลังคาบ้านก็ได้นะใครจะไปรู้
เฮ้ยพัดลม
โอ้ยโอเค
เฮ้ยเจอมุมอับ
เฮ้ยพัดลมพัดลมกูว่าละมันต้องอยู่ข้างบนแน่นอนม่อนดูสิ ไง
เออ <laughs> help ออกไม่
ไม่มี
อ่ะ
ได้
ตอนนี้ก่อนรู้สึกแบบสดชื่นมาก
เฮ้ย
แต่
กูหมุน
เอ้ย
ว่าแออัดนิดหน่อย
สักหมุนเลยเหี้ยกูดูกูหมุนดิ
สดชื่นนะ
แปลว่ามันจะต้องอยู่ที่อากาศถ่ายเท
เออใช่
เรามันต้องแคบมาก มันจะอยู่ที่อากาศถ่ายเทและ
ใช่
เออ
แคบ
เนอะ
ดังนั้นมันจะต้อง
ลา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 
อากาศดีเนอะ
ให้กูสักพยางค์สิ
ไอ้ก้อนมานี่เลยไม่ต้องหนีแล้ว
อยู่ตรงเรือเปล่า
ไอ้กอนเจอแล้วเหรอ
เจอแล้วแอบในกล่องแอบแบบในมุมกล่อง
อะ
มาใครโดนคนแรก
ไอ้มิวเลย
มิวไป
ไปเลย
150ใช่ป่ะพี่
ใช่150หรือว่าจะนับสัก1,500ก็ได้ไม่มีใครว่า
อะไร
อืมแอบกันเสร็จเมื่อไหร่ก็บอกละกันนะ
Rotate ไป rotate
ได้
โทษที
แอบเสร็จเมื่อไหร่ก็บอกละกัน
โอเคเหรอโอเคเหรอ
เฮ้ยอยู่ที่เดียวกันแน่เลย
เฮ้ยใช่เปล่า
โอเค อุ้ยอยากขยับตัวน่ะว่าเสร็จละเดี๋ยวแป๊บนึงกูพี่อยาก
ยังครับยัง
เออ
ไอ้
เฮ้ย
จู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 
เป็นความลับที่ยังบอกไม่ได้
เมียวเมียว
มันเป็นความลับเป็นความลับ
เมียวเมียว
อ่ะเสร็จละ
ที่อยู่ที่เรา
เอาเรื่องนะเรื่องนะ
พร้อมพร้อม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใครยังไม่พร้อม
พร้อม
ยัง
ใครไม่พร้อม
ยังพร้อมยังพร้อมยังแป๊บนึง
นี่เทมมี่หวานหวาน
เฮ้ย
อัศวินรัตติการ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันเล็กไปมันเล็กไปเราลองแล้วเราลองแล้วเราลองแล้วมันเล็กไปไม่ได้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 
จริงเหรอ จริงเหรอ
โอ้ย
อ่ะไปอยู่ที่เดิมดีกว่า
สุดท้ายก็อยู่ที่เดิม
ที นี้ก็เตรียมตัวปล่อยแล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นนะ
อ่ะพร้อมละ
โอเค
ไอ้ไม่
พร้อมยัง
หายละ
เหลือแป้งกับเทม
เอออุ้ย
อย่าเพิ่งยังไม่เอา
จะพูดนะ
แป๊บนึง อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ เมื่อกี้เร็วไปว่ะสงสัยต้องเปลี่ยนที่แล้วต้องเปลี่ยนที่แล้วไม่ได้
เออ
ตรงนี้มันไม่เนียนน่ะอะไรวะ
เดี๋ยวแบ่ง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยได้แล้วได้แล้ว
โอเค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 
อ่ะ
เดี๋ยวทำตาเป๋วเนี่ยก่อน
แต่ว่ามันเนียนปะวะ
ได้อยู่ได้อยู่
ว่ามันโอเคเหรอวะ
เออมาละ
ใครเขาไปอยู่ที่เดียวกันบ้าเปล่า ตาเมื่อกี้อยู่ที่เดียวกันก็แตกหมดอ่ะ
มาแล้ว
แยกกันอยู่คนละโซนเลย
ใช่
เออ
มาคนหนึ่ง
จริง จริงจริงจริงผมว่าจริงว่ะ
อืม เพิ่งถือยากไม่ถือแล้วโยนทิ้งแม่ง
ใครเห็นก็บอกด้วยนะ
ไม่บอกเลยบอกไหมอ่ะ
บอกเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยไอ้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 
อุ้ยอุ้ยเฮ้
ทำอะไรอ่ะ
อะไรอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ข้างนอกอะไร
เฮ้ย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 
เอ๊ะ
เฮ้ย
อะไรวะก่อนอยู่ไหนวะ
ไม่พี่ทำพูดเป็นงั้นแหละ
อ้าว
หมิวมันดีด
ไปตา กูก็ระแวง
หมิวมันดีดตัวอะไร
โคตรเมื่อยแล้วตอนเนี้ย
พี่ดูมุมผมด้วยอ่ะ
หรือว่าอยู่กันตรงชิงช้าวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ไอซีโอ้ไอซีเอือ หรือเปล่าวะ
ไอซีไอไม่นะ
เฮ้ย อย่าละเออไม่ใกล้ชิด
ไม่
ข้างนอกมันอะไรกันวะเพื่อนเกิดอะไรขึ้น
มึงอยู่ตรงนั้นแหละ
กูไม่รู้อะไรเลย
โคตร contrast เลย
แป้งเราย้ายที่กันไหม
นั่นน่ะสิเทม
รู้สึกว่าแถวนี้มันสุ่มเสี่ยง
ใช่
ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดี
ขยับมอน
เร็วเร็ว
กว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
นายคือความหวังของพวกใจเกเร
แป้งแขนเราติด
เฮ้ยไม่ละ
เธอดีไปเลยเธอดีไปเลยดีไป
มันคือความหวัง
เอาก่อนหาย
ไม่ผมนั้นจะเป็นนักผจญภัยแล้ว
หายละ
อ๋อ
แขนเราติดออกไปได้
ไม่นะ
ไม่มี in
เราจะติดอยู่ที่นี่ตลอดไปลาก่อนแป้งโชคดียินดีที่ได้ร่วมรบ
the
ก็เห็นฮักแล้วเหรอ
สวัสดีใครอะ ใครอะ <laughs> ฮัลโหล
เชีย อ๋อ
ดีแล้วที่ฮักผจญภัย
ไม่นะ มอดนิ่งไว้กูจะไม่บอกหรอก จนกว่าทุกคนจะเจอมึง
แปลว่าเราอยู่ที่เดียวกันแน่นอนดังนั้นโอ้
อ่ะอยู่แถวเนี้ย
แขนเราติดเราออกไม่ได้
แถวนี้ อ้าวอ้าว ใช่เปล่าวะไม่ใช่ดีนั่นดำดำไม่ใช่ใจเกเรช่างมันละกันไปที่อื่นก่อนอยู่ในหม้อปะวะเฮ้ยหรือว่าอยู่กันในนี้
บ้าเหรอ
ใครไปอยู่กัน
ดำดำ ดำดำอะไรบ้าง เหมียว
ทำไมมันสว่างจังวะเช้าแล้วเช้าแล้วตื่นได้แล้ว เชื่อ กะจะเดินไปแล้วนะ
อยู่ไหนนี่ไง
แขนเหนียวติด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แขนเหนียวติด
ใครตกอ่ะใครตกลงมา
อะไร
ใครตกลงมาเห็นเห็น
เฮ้ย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 เห็นแวบแวบ
ขับรถได้ตามง่ายกว่าเยอะชีวิตนี้
โอ้ย ตอนแรกติดข้างเดียวตอนนี้ติดสองข้างแม่ง
<chuckles> อยู่ไหนอะเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้
เฮ้ยไอ้กอนกูเห็นมึงแล้วอยู่ในบ้านนั่นแหละ
อุ้ย
อ๋อ
ล้อมบ้านไว้ล้อมบ้านนี้ไว้ที่นี่บ้านนี้ไว้
หายแล้ว
ล้อมฝั่งนี้ไว้
โย่
เฮ้ยผมจะต้องโดนขา
อยู่ข้างในอยู่ข้างในเดี๋ยววะ
เมื่อกี้เผลอประดุดสะดุดก้อนหินก็เลยมาเลย
ลงมา ลง
ออกมาเลยก็เห็นมึงแล้ว
เกิดใหม่เลย
กดปุ่มอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้สองตัวนี้มันอยู่ด้วยกันแน่นอน
เมื่อกี้สะดุดก้อนหิน
ออกมาออกมา
โอ้ย
ไหนอยู่ไหน
อ้าวติด
เมื่อกี้ก็เห็นแบบๆนะ
เฮ้ย ออก
แป้งเธอโดนแล้วใช่ไหม
อ้า
มาช่วยปลดปล่อยเราทีเราแขนติดล่ะ
อยู่ไหนกันอ่ะ
ตามมาดิตามมาดิตามมาดิ
พี่เบน เราห่างกันเพียงเอื้อมมือพี่
ตามมานี่
มองขึ้นไปบนเขียวๆนั่นเห็นอะไรดำๆไหม
อ๋ อเหมือนรู้อ่ะ
เขียวเขียว
ช่วยด้วยแขนติด
เห็นอะไรดำๆบนเขียวๆไหม
อ๋อเห็นแล้ว
ช่วยด้วยแขนติดออกไม่ได้
ต่อยลูกมะพร้าวอยู่เหรอ
ขาติดด้วยเอาติ ดทั้งตัวเลยทีนี้ช่วยด้วยแขนติดขาติดตัวติดติดหมดเลย
โอเค
ไฟช็อต
ไปปลูกต้นไม้เรียบร้อย
เอาเราออกไปทีแป้ง
ไม่ติดกันหมด
จะ
แล้ว
ช่วย
แล้วทางออกมันออกเลยอ๋อขึ้นพัดลมเหรอ
โอ้ยโอ้ย
กันเนี่ย กด
ดีปะ
reload checkpoint เนี่ย
โอ้หายไปแล้ว
เออดีไหม
เว้ยขาติดเทว
เอาชิปเฟกแล้ว
ไม่บอกหรอก
เข้าไปแล้วเหรอ
เออสุดแล้ว
เออรอเดี๋ยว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 
โอเคไปละ
เฮ้ยเขาเหรอพี่
โคตรเนียน
ยังอย่าเพิ่งนะ
เดี๋ยวก่อน กูล้อเล่น
โอ้ยไอเรากูสารนอนโอ้โหแม่งเฮ้ย
อ๋อก็บอก
อันเนี้ยอันเนี้ยยืนเล่นได้เลยอ่ะยืนแบบยืนเฉยๆก็ยังชนะ
ต้องนะ
ครับพี่
พี่ทะลุออกมาว่ะ
เอ้า
เป็นไหนแล้ววะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไว้ตาหน้า แต่มันไม่ทัน
ไอ้เทานั่นเหรอเทาๆนั่นเหรอ
แบบนี้
พยายาม
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ก่อนขอพยายามก่อนไปหนึ่ง
อ้า เอ้ยยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยังไม่หล่นยังไม่หล่น
อ๋อ
อันนึงอันนึงอันนึง เพื่อนเพื่อนเพื่อน เฮ้ยนี่ไงตรงนี้ก็มีทางขึ้นนี่ว่ะ
มีทางขึ้นเหรอ
นี่นี่ไง เฮ้ยดึงหัวหน่อย ดึงหัวหน่อย
อยู่ไหนอยู่ไหน ไม่ไหน
<laughs> ดึงหัวหน่อย <laughs> อ่ะ
อะไรนะพร้อมแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะขึ้นแดงๆขึ้นแดงๆนี่
อย่า
แดงๆนี่แดงๆเนี่ย
โดนคนแรกแน่นอนเลย
โอเค
พี่มอนพี่เห็นผมใช่ป่ะ
ได้แหละ
ไม่เห็น
โอเค
ผมเห็นชัดแจ๋วเลย
เออดีละ <laughs> แล้วเราจะมาสำรวจดูว่าพี่เบนนั้นจะหาคุณเจอคนแรกหรือเปล่า
อยู่เนี่ยไปไหนไม่ได้
เข้าไปอยากเข้าไปข้างในปะ
พร้อมหมดแล้ว
พร้อมแล้วพี่
ผมพร้อมแต่ว่า มิวกับพี่แป้งน่าจะไม่พร้อม
พร้อมมาก <laughs> ตอนนี้โคตรพร้อม
เอาแล้วทุกคนแล้วใช่ไหมเอานะ
พร้อมแล้วผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว
วัน ต่อให้วันนี้ก็หากันไม่เจอ
มาละมา
โอ๊ย
เออ อะ โอ้ ต่อหน้าต่อตา
ไป ช่วยหาเลย
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
หน้าอย่างจี้
เลือกให้เธอไปได้หรือเปล่า
แป้งแป้งอย่าพูดแป้งหยุด ไว้ไว้
พี่เบนพี่ไม่มีทางหาผมเจอ
พี่ นะพี่นะ
เอาแล้วใคร What the
เฮ้ยผีหลอกเว้ยที่นี่มันเฮี้ยนจริงๆกล่องของขวัญตกเอง สัมผัสได้สัมผัสได้ที่นี่มันต้องมีอะไรบางอย่าง
ใช่แล้วคุณเจน
หลอด
ผมไม่ไหวผมเอ้ยตกไปอีกแล้ว ลงมาเลย
มันจะฆาตกรรมด้วย
ลงมาเหนียวโป้งแล้ว อยู่ไหนวะรู้คนอื่นไหม
ไม่เลยเฮ้ยแต่ว่าเห็นเรือฮักอยู่แถวๆนี้
รู้ ใช่ใช่เดอะฮัท
ใช่หรอเดอะฮักเดินทางไปไกลแล้ว
จริงเหรอเรือฮัก
พี่เบน
ช่วยด้วย
<laughs> สวัสดีพี่
แล้วทำไมไอ้กระเช้านี่มันตรงอีกรอบแล้ววะ
ไม่มี
เฮ้ย
เฮ้ยไม่มีพี่ไม่มีใครอยู่
คิดไปเองนะพี่ คิดไปเอง
ไหนขอลองสักหน่อยสิ
ไม่มี
ไม่มี
คิดไปเองทั้งนั้นน่ะ
อ๋อ
เรื่องพวกเนี้ย เรื่องพันเนี้ยคิดไปเองทั้งนั้น
แล้วไป แล้วไป
เฮ้ยมุมนี้ดีว่ะ
พวกนายอ่ะคิดไปเองทั้งนั้นอ่ะพวกนายอ่ะ
อืม
แป้ง
เห็น
ถ้าเจอเราแล้วเงียบๆไว้ก่อนนะ
อืม
โอ
เธอเจอเราแล้วใช่ไหมเนี่ยเราเสียงยังเธอเจอเราแล้วสินะ
้
อืม อืมยังไม่เจอ
โอ้โอเค
ทางที่ดีคือทางลาดยาง
เฮ้ยทำไมกระเช้ามันกลับอยู่ที่เดิมอีกแล้ววะ
พี่ไม่ได้เปิดเลยพี่
พี่คิดไปเอง
อ๋อ
อ๋อ
เอ้ยใครจะไปอยู่ในกระเช้ากันวะ
อืม
ใช่
รถไฟ
ไอ้เจอรี่ทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเห็นเลยเหรอ
โอ้ my god
โอ๊ยโอ๊ย เมา
อืม
โอ้ยไอเชี่ยเมาส์หลุด
นักข่า
ปี
ทำอะไรอ่ะ
เอ้า
<chuckles> นะคะ
อ๋อ
ไหนอะพี่ไหนอะ
อยู่ตรงรถไฟเนี่ย กูเห็นแล้ว
โอ้โห
ไม่น่าไฮป์เลย สวัสดีครับ
กูแม่งไม่เห็นกูว่าไหนวะ
เหมียว
กูหันมาแบบ
หายแล้วต่อยตามกูละ
ไม่ยังแบบผม
ไม่มีทางหาพี่
เฮ้ยเจอรี่นายทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเจอรี่
ถ้ามอง
พี่เนี่ยอยู่ตรงนี้มาเป็นพันปี
ไหนพี่อยู่ตรงไหนว่าพันปีของพี่นะฮะ
ไม่บอก
เอ้า
พี่เชิญมาแล้ว
โอเคได้แล้ว
อยู่ปั้นทอง
พยายามอ่ะเขาปีนอ่ะเขาพยายามอ่ะ คิดว่าฉันจะอยู่ตรงรูปปั้นทองกันเหรอฮ่าฮ่า
เหมียว
ดูเขาพยายามนั่นสิ <coughs> ขอกินน้ำ
รูปปั้นทองรูปปั้นทอง
เจ็บคอเฉย
รูปปั้นทอง
เหมียว
เฮ้ยแป้ง อาจจะอยู่รูปปั้นทองตรงนี้เปล่าวะ
ตรงนั้นน่ะเหรอ
อยู่ดิตรงชิงช้าที่แปะอยู่ตรงชิงช้า
ติดมึงกด ESC แล้วก็ re level อะไรวะ
คือมองเนี่ยผมเห็นพี่ม่อนอ่ะ
เห็นใกล้ไหมใกล้ไหม
เฮ้ย
ใกล้นะ
บนต้นไม้เหรอวะ
รูปปั้นทอง
เหมียว
แสดงว่าไม่อยู่ในบ้านนี้แน่นอน
ไม่ใช่ชื่อพี่กรณ์
ก้อน พี่ก้อน พี่ก้อนอยู่ที่ไหนพี่ก้อน
ไหนวะ
เฮ้ยหัวติด
เฮ้ โอ้อยาก
เสื้อนะค่ะ
<laughs> กูว่าแล้ว
ไหนพี่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่บนนี่ อยู่บนบ้านหลังนี้
มีคนรู้ความจริงแล้ว
ที่เอากล่องโยนลงไป กูว่าละ เงี้ยว
เฮ้ยกล้องหล่นลงมาได้ไงนี่มันอาถรรพ์
อาถรรพ์อะไรไม่ใช่เหมือนมึงหมด ลงมาใครลงคนแรก
ใครเป็นใครใครเป็นคนหานะ
ใครเป็นคนหา
อ๋อรู้แล้ว
เบิร์ดปากคนแรกเลยไปเลย
ลืม